สวัสดีจ้า มื้อนี้มาสิพามาย่างเบิ่ง อ่า สวนอยู่ริมขอบสระ ก็บ่มีอิหยังดอกจ้า มีก็นี่ล่ะมีบักเขือ มะเขือก็สิปลูกเป็นแถวไปนำแถวทางนี่เนาะจ้า แล้วก็สิมีบักม่วง บักม่วงก็สิเป็นเขียวเสวย น้ำดอกไม้ แก้วขมิ้น มีกล้วย เอ่อ มัดเรียนจบเนาะ มัดก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ มัดเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้ครึ่งปีจ้า สิ่งที่มัดภูมิใจก็คือ คือพ่อนี่เฮ็ดทุกอย่างไว้ท่าแล้ว ผลหมากรากไม้ก็เนี่ยกินในสวน มีน้อยหน่า มะขามเทศ ทุเรียนก็กำลังปลูก มีต้นงามแหน่บ่งามแหน่ มะละกอมัดมาอยู่ มัดมาอยู่ครึ่งปีเชื่อบ่ว่ามัดบ่เคยได้ซื้อกินเลย บ่เคยได้ซื้อกล้วยกิน กล้วย มะละกอ มะม่วง ได้ขายอยู่ตลอด ปลา ปลาบ่เคยได้ซื้อกินเลยจ้า อยากกินปลาอิหยังอยู่ในนี้มีเบิด บ่มีแต่ปลาแซลมอนปลาทะเลล่ะ <laughs> นี่ทุเรียนต้นงามงาม พามาเบิ่งเนาะจ้ะ นี่ล่ะมะเขือก็บ่ได้ปลูกงามแบบดูแลดีอิหยังขนาดนั้นดอกจ้า แต่ก็มีให้เก็บกิน เบิ่งมาสิพามาเบิ่ง นี่ จะมีพอมีลูกอยู่บ้างจ้า อีกอย่างหนึ่งที่บ่ได้ซื้อเลยก็คือผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ ถ้าสังเกตดีดีก็คือสิมีนำหมู่นี่ให้เก็บ แล้วก็อยู่ริมหนอง อยู่ริมแบบด้านบนเด้อจ้า อยู่บ้านมัดบ่กิน บ่นิยมกิน อ่า ผักบุ้งที่อยู่ในน้ำ เนี่ย เขาก็จะมีแบบเนี้ย จะมียอด แต่เดี๋ยวมันสิมีป่าของมันอยู่ที่แบบว่าเป็นยอดงามๆเนี่ยจ้ะ นี่ เนี่ย เราก็เก็บอย่างนี้ มื้อใดอยากกินต้มมาม่าจั่งซี้บ่ยากเลยจ้ะ นี่ ยอดอ่อนอ่อน นี่ล่ะจ้ะ กล้วย กล้วยก็มีบ่ขาด กล้วยนี่ก็มีให้ได้กินเรื่อยๆ นี่ บักม่วงก็กำลังแตกยอดจ้ะ เพราะว่าเพิ่งได้เก็บขายไป บักม่วงนี่สิเป็นผลผลิตหลักของทางบ้านเลยได้เก็บขาย นี่ล่ะจ้ะ ตามระยะทางรายทางก็สิมีนี่ล่ะ มีทุเรียน มีกล้วย มีมะละกอ มีหยัง พู้น ฟากฝั่งทางนู้นก็มีจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นกระท่อมปลายนา เลาปลูกไว้ให้หลาน หลานชายแบบญาติห่างห่างจ้ะ เพิ่นแบบ เพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นมาดูแลสวน พ่อก็ปลูกกระต๊อบให้อยู่เลย แต่กี้ก็เพิ่นก็ไปกลับบ้านเพิ่นล่ะ แต่บัดทีนี้เหมือนแบบจ้างกันประจำเนาะจ้ะ พ่อก็แบบดูแลเหมือนลูกคนหนึ่งเลย ทางข้างนี่ก็สิเป็นแปลงไร่แปลงนา อันนี้ก็หัวก็ปลูกข้าว หัวก็ปลูกข้าวคาดไปผักบุ้งก็หลายหลายเด้อจ้าทางล่างนี่ คันแม่นลงไปเก็บก็ได้ ก็ข้าวสิได้กินบ่บุคือสิได้กินแต่ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งหลายกว่าข้าว ผักบุ้งสิงำข้าวเบิ่งทรงนี่ จริงๆแล้วมื้อนี้มันว่าสิพาอั่นสิพามาเก็บผักบุ้งล่ะแต่ว่ามันอยากพามาชมสวน นี่นี่นี่พาให้เบิ่งจ้ะ มัดก็อยากถ่ายให้เห็นตัวเองอยู่เดะแต่มาถือกล้องผู้เดียวนั่นแหม ไม้เซลฟอกเซลฟีก็บ่มี นี่ล่ะจ้าพามาเบิ่ง กล้วยก็งามงาม พู้นน่ะ มันอยู่ข้างสระน้ำใหญ่จ้ะ เบิ่งมะละกอต้นนี้ก็สู้ชีวิตเดะ ต้นน้อยน้อยก็อยากมีหน่วยนำเขา <laughs> ไปบัดนี้ มันได้มะละกอ นี่ มามาเอาบักหุ่ง นี่นี่นี่จ้ะ สิพาเบิ่งว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อกินจักเที่ยอีหลีผักบุ้ง นี่ เขาสิอยู่จั่งซี้ มันก็มาเก็บยามเช้า เก็บไปผัดผักบุ้งไฟแดง ทอดมาม่า เอ้ย อั่น ผัดมาม่า มันก็ใส่เบิด อืม สิ เห็นบ่ ยอดอ่อนอ่อน มันสิบอกว่าผักบุ้งนานี่ผัดโคตรแซ่บเลยเด้อจ้ะ ผัดแซ่บกว่าผักบุ้งอั่นหมู่เขาปลูกเอาอีก มันจะนัวจะกรอบ เอามื้อนี้มัดก็พามาชมสวนส่ำนี้เด้อจ้า มันก็ขอฝากคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้มัดแหน่เด้อถ้าผู้ใดอุตส่าห์เบิ่งมาถึงจุดนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า